ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนเอกชัย ซอยเอกชัย 64/6 เพื่อจะเดินเข้าตลาดเนาะ ตอนนี้ก็มาเจอที่ขาย พุทราแล้วก็ กอนทัน ซื้อจักบาท
กิโลหนึ่ง
โลหนึ่งโลจักบาท
5 บาท
โลละ20โลละ20ปะเดินต่อ เดินเข้าตลาดต่อพี่น้อง เดินเข้าตลาด กับยายชุคือเก้าพี่น้อง ตลาดเอกชัย บางบอน วันนี้ก็เป็นวันอังคารพี่น้องวันที่29 กรกฎาคม 2568มาเดินตลาดเอกชัยบางบอน ยามแรงๆ มาเดินตลาดยามแรงพี่น้อง ซื้อเห็ดฟาง เห็ดเฟืองบ่ ไปเดินต่อ ปาดมะนาว มะนาวเยอะพี่น้อง มะนาวเยอะมาก หน่อไม้หน่อไม้
โอ้โหกล่องละ5 บาท
พวงของละ5 บาท <laughs> คือบ่เอาเลย เอาวันนี้คิดจากตำเลย ยามคิดจากตำก็ตำเลย เผือก มัน มะพู เดินตลาดยามแลง วันอังคารพี่น้อง
ဟိုမတိမရှိတော့သူဈေးကန်းနဲ့မလည်းသူ
<laughs>
มะขามป้อมขายจังได
มะขามป้อมขายธงเท่าไหร่
อันนี้ลูกเท่าไหร่
เท่าไหร่ธง ขายเป็นเท่าไหร่
ครึ่งโล
30เอาได้แหละ เอาจะว่าว่าซะ
เอาเขาเอาเราไป20 บาท ตัวเขามีเงินอยู่20 บาท
20 บาทเอา20 บาท
เอา20 บาทเอาซ้ำประมาณ20 บาทเลยเนาะเพิ่นขายหมดเลยแหละ
อ้าว
หยิบเอาอีก
20 บาทเลย
ขายได้หมดเลยแหละเนาะ20 บาท
ได้หมด10 บาท
ครับ ครับ
20 บาทขายได้หมด
ขอบคุณครับ หมาก ไปไหน อยู่ในเหรอวะ หน่อไม้หน่อไม้ อันนั้นก็เดินตามยายสุจะไปซื้อกระดูกหมู เดินเลาะตลาดแรง ตลาดเอกชัยบางบอน ตลาดผังทางไป บางแคถนนไปบางแคพี่น้อง เล่น ปี ผักขะแยงเคยงามขนาดผักขะแยง ผักขะแยงงามๆเลย ป่า เล่มไม้ เล่มไม้จะชื่ออะไร จะเอายังบ่เจ้า
ไปเอากระดูกหมู
ไปทางไหนทางในผมที่ ทางออกเหรอ แตงลาย
5บาท5 บาทเลยถุงใหญ่ๆ5
ถุงจักบาท 5 บาท
บาทกันเลย
โอ้ พอกินแท้ เอาสองถุงดิ เอา
กระทูเนี่ย
เอาถุงเดียว เอาอย่างอื่น
5 บาทเหมือนกัน
เอาอย่างอื่นนำ
บาท
ถูกพี่น้อง5 บาทยามแมลง ยามแรง5 บาท ถูกมาก หมักแตง แตงมะเขือ อะไรนะ กระเจี๊ยบ
จะให้คนแรกเลย
มาท่านหาย
ขอบคุณจ้า
พอดีป่ะ ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไป
บ่มีกระดูก
ข้างใน เดินต่อพี่น้อง ยายชูบอกว่าอยากได้ ดูกโครงหมู อยากได้ดูโครงหมู เดินไปช้าๆ เป็นกุ้ง กุ้งเนาะ อาหารทะเล
นี่ยังไม่ได้บวชแต่แกงอีก ยังไม่บวช
โครงหมู เขาขายยังไง
150ครับ
เขาจะกลับมาซื้อ กระดูกโครงหมูเนาะยายโช100 เดียว เมื่อแล้วก็ ย่ามดังไฟดีๆแล้วก็ย่าง อร่อย ฮะ
เห็นชื่อให้อย่าง
แซ่บเลยแต่ชื่อเขาว่า แซ่บแล้วตัวอย่าง20 บาทก็แซ่บ เอามาย่างเอง สวยๆเลยพี่น้อง สวยงามเลย ไปกลับบ่บัดนี้ ตอนนั้นก็สิเดินกลับเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายอย่างแล้ว เดินตลาดเอกชัยบางบอน ตลาดมันก็เปิดทุกวัน อันนี้มาเดินยามแลง ยามเช้าก็มีบ่ตลาดอยู่นี่ ยามเช้าให้งามเลยเนาะ
มันไม่ได้ปลาทูอ่ะ
ปลาทู ปลาทูขาประจำ ไม่สู้ว่าอยากได้ปลาทู ขาประจำ จักบาทจะซื้อ
ไปซื้อร้อยหนึ่ง
100
พอดี
245 กิโลนึง
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้าพี่ค่ะปลาทูจ้า
100 บาทไปกลับกลับ กลับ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 ได้เลยเยอะแล้ว
ขนาดกลาง กุ้งนางกลาง
เยอะแล้วได้เยอะแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับออกจากตลาด บ่ได้เลยบอกเกิบรองเท้า ทางออกปกติ ตอนนี้ก็เดินออกจากตลาดสดยามแลง เดินออกจากตลาดแล้วพี่น้อง ถ้าออกไปที่ถนนเอกชัย จะชู้จะแวะบังเกิบบ่ เกิบเบิ่งรองเท้า ชื่อแต่เจ้าแล้วบ่ชื่อแต่เจ้าแล้ว รองเท้า80 บาท หลังจากซื้อเกิบหรือว่ารองเท้าแล้วก็ เดินออกมาที่ตลาด ฮะ อ๋อขี่สามล้อ ขี่สามล้อ ไปไหมขึ้นไหม ขึ้นสามล้อกลับเลยบ่
เออเอารับดอกค่ะ
เดี๋ยวรอสามล้อมาก่อน ตอนนี้ก็มาขึ้นล้อ ถามราคาเพิ่นแล้วบ่
เข้าไปข้างในก่อนครับผม ลึกหรือเปล่า
ไม่ลึกไม่ถึงรางรถไฟ เคยไปนะ70 บาท
ข้ามมัน
ไป
ข้ามคลองไปนิดเดียว
ไปจะโผล่
ตอนนี้ก็นั่งล้อ นั่งสามล้อกลับเข้าซอย ยายทางไหนยายสุก
นี่
ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะปิวลง ไปฮอดบ้านเขาก่อน
บ้านเขา
สิ่งแต่ว่าตอนออกมาจากตลาด คิดว่าบ่ มีรถ
ไปหาโหลดเอ้า
ห
ตำรวจไล่วันตำรวจไล่
ไปเส
นีตำรวจวะ
ครับตำรวจไล่
ตำรวจไล่บ่
แมน
ไปว่าเอ้าตำรวจไล่ให้เจ้าได้
โอ้ยว่าออกมาจาก ตลาดแล้วบ่เห็นนั่นล้อเอาล้อไปใช้เป็นเอาต่อเติด
รอไว้
ตำรวจมาจอดรถอยู่หันน่ะดิ
เหลือ ว่านี่ก็พากันมาแต่พุ่นอ่ะเมื่อก่อนนี่ผ่านมาแต่จำปาสัก
บ่
ผ่านไปจำปาสักเพิ่งมาไป
ไปยังอ่ะ
โอ้ไปแต่อาทิตย์ที่แล้วหุ่นเพิ่งมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ใช้บ้านเจ้าบ่จำปาสักฮะ
บ้านผมบ่ตี บ่บ้านน้องมันอยู่หั่น
โอ
อ๋อ้หมู่ข่อยก็อยู่หมู่ข่อยอยู่แขวง
น้องกัน
ข่อยก็อยู่ทั้งพุ่นละหมู่ข่อยก็ได้
สวรรค์ หมู่ข่อยอยู่แขวงสวรรณเขต
อยู่สวรรค์เขตข่อยก็ได้
โอ้บ่
แม่นอยู่นี่30 ปีแหละ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับจ๋าครับ
ไปเมื่อบ่หรือเข่าจะก่อนหรือจะได
เมื่อกับเมื่อให้เมื่อส่งซะก่อน
ไปเข้าบ้านก่อน มาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ถึงบ้านถึงห้องแถวแล้ว ถึงบ้านแล้ว คิดว่าออกมาจาก <laughs> อันตลาดบ่เห็นรถอันนั้น
บ่เห็นสำล้อ
บ่เห็นชำล้อเอาไปใช้คือเป็นเติร์ดว่ะ แต่ว่าตำรวจยืนอยู่หั่น เอาพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอ
เอานี้เลยเนาะเฮ้ย
จบคลิปไว้ก่อน เพิ่นเปิดอยู่บ่ประตูตัวนั้น
เปิดแล้ว
ประตูไหน ไปซะ จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อันนี้เป็นโรงงาน
เขาเจ้ากำลังลึกๆ